พ่อเซียนเก่าครับ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องขุบ เวลาสกลนคร มาแต่กำแพงเพชรอยู่เด้
ชื่อว่าจั่งใดก็อ้าย พี่แก่น
โอ้ พี่แก่น พี่แก่นกำแพงเพชร ว่ามาอยู่สกลเราคือสิบ่เมือดอกกำแพงบัดนี้ แล้วล่ะ
สามล่ะ
มันจ่อบ่
จ่อ ห่างซ้ำใด ความพอดี ห่างอยู่มันบ่ เพื่อไว้
มื้อนี้ขอเช็คอินพื้นที่เมืองสกลค่ะพี่น้อง ขลุบซิ่ง น้ำหลายฝนตกใหม่ น้ำหลายฝนตกใหม่ค่ะ อันนี้เป็นขลุบซิ่งคนเฝ้าไร่ ความหน้ากว้างอยู่ที่เมตร 80 ค่ะ แต่ว่าคันน้ำบ่หลายสิเบิ่งดีอยู่เนาะค่ะ อันนี้น้ำหลาย นี่ ลุยน้ำลุยโคลนค่ะ ถ่าย เครื่องร้อยค่ะ โอ้ ทางพุ้นน้ำบ่หลาย น่าจะโอเคกว่า ฝนตกมามื้อเช้านี่ค่ะ น้ำหลายคัก น้ำเพิ่นยังบ่ทันเป่งออกเนาะ เพราะว่าเราสิดำ ทางพี่น้องสกลนครค่ะ อำเภอเมืองสกลนคร พี่น้องทางนี้เขาเจ้าเฮ็ดนาดำหลายเนาะค่ะ อ้ายเรามาจากกำแพงเพชรมาเป็นเขยสกลค่ะพี่น้อง เราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการใส่คูปแล้ว เพิ่นเฮ็ดเอาใส่ต้านนี่เนาะ มื้อนี้ลุยน้ำถ่ายค่ะ <laughs> ถ่ายคลิป เพื่อที่จะได้นำคลิป <laughs> ดีๆ ไปให้พี่น้องบ้านเฮานะคะ คนหัวใจเกษตรเบิ่งนำกันค่ะ ค่ะ ได้เหยียบงาใหม่ พี่น้องสนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้นะคะ เข้าไปทางเพจคนเฝ้าไร่ ยูทูบคนเฝ้าไร่ ช่างปาวคนเฝ้าไร่ได้เด้อ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทร 0833462232 ช่างปาวคนเฝ้าไร่ค่ะ มีปิงบ่ล่ะ ลุยน้ำอยู่นี่ เบิ่งกลางทุ่งนาค่ะ พู้น น้ำค่ะพี่น้อง น้ำ นาน้ำค่ะ <laughs> นาน้ำพี่น้องสกลนครค่ะ ฟ้าฝนกะแลมาอีกแล้วจ้ะ เกือบแม่นบ่ได้ถ่ายคลิป ตกเพิ่งเซาแหม ตอนมากะห้ำทางมาตลอดเลย ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คนเฝ้าไร่นำแหน่เด้อ บ่ว่าสิเป็นทางเพจคนเฝ้าไร่ เฟซบุ๊กคนเฝ้าไร่นะคะ หรือว่าช่างปาวคนเฝ้าไร่ ยูทูบคนเฝ้าไร่ ในติ๊กต็อกกับคนเฝ้าไร่นี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อเลยค่ะ ตัวนี้หน้ากว้าง 180 เซนติเมตรนะคะ อ้ายเราใส่กับรถเครื่องร้อยค่ะ
โอ้ย คักขนาดครับ สุดยอดเลยครับ ฉีดน้ำเหล่าเป็นทางเลยเว้ย หมอบลงพร้อม คักขนาดวะ สุดยอด สุดยอด โอ้ย ต้นเพิ่นได้มาถ่ายนำเนาะ ภาพงามๆ จังซี่วะ
เสียอย่างเดียว โอ้ย ข่อยบ่มีเกิบใส่
แหมเกียร์ปะ
ข่อยก็แล่นบ่ทันรถซะแล้วบัดนี้
บ่ใส่เกิบ
มึงไงพี่น้อง อุตส่าห์ลงทุนไปลงน้ำพุ่นเด้
แล่นข้างนี้แล้ว
โอ้
แล่นข้างนี้แล้ว
แล่นบ่ได้เลยค่ะ น้ำยุบยอบเต็มเลยนะ แล่นบ่ทันรถแหม อีแตะก็บ่ได้เอามา ไอ้ป่าวไปเอาเกิบอ้ายมาให้ใส่นะ จู่ๆเลยค่ะ วันนี้คลิปนี้ กับขลุบซิ่งคนเฝ้าไร่ค่ะ สำหรับหน้าน้ำตมพี่น้องทางอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครค่ะ มื้อนี้เฮาได้มีโอกาสแล่นส่งเองค่ะ ทำคลิปไปให้ดูด้วย แล้วว่าหญ้ามันหลายแล้ว แล้วเอามายำ มายำหญ้าค่ะ เราเก่งก่อสร้างหมู่เนี่ยน่ะ เรารู้จักเบิด เพราะว่าเราเคยใส่มาก่อนนี่ เราต้องขอความรู้จากเราละ เจ้าถิ่นของขลุบเลยนะ ใส่มาแต่ใดแต่ไรค่ะ มาจากเมืองกำแพงเพชร มาเป็นเขยสกลนคร แม่เฒ่าใจดีซื้อให้เด้นี่ คนขยันเพิ่นซื้อให้เป็นรางวัล เออ <laughs> ใส่เกิบเพิ่นมัน แล่นรวดๆดีเนาะ
รอบแรกช่วงหนัก
เออ
บัดนี้
มาลงใหม่
เออ มันอันนี้แล้ว
ปรับใหม่เด้
งานมันเข้าที่เข้าทางแล้ว เหยียบไปที่แล้ว เอา มันบ่ได้ ก็เป็นแค่อันนั้นซื่อๆเนาะ มันกวดขึ้นพร้อมแหม
ตีดินขึ้น
เออ
ซักปิ้น
แข่งกันสิได้นี่ มันรอมันหมุนเร็วแหม หมุนเร็วปานปัน
เข้าท่าอยู่ค่ะ โอ้ แต่แล้วเร็วแล้วเนาะ แล้วเร็วด้วยนี่
เร็วกว่าคาดเลยเนาะ
พอดีล่ะ ผู้ไปซื้อน็อตมาแล้วให้นี่พอดี เอาของเต้มาส่งเพิ่นแล้วกะลืมน็อต เอามาบ่ครบค่ะ มาเบิ่งใกล้ๆกันค่ะ เออ เข้าท่าอยู่เด้เนาะ เข้าท่า โอ้ย ตกหลุม คลิปนี้ EP นี้มาเช็คอินที่อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครค่ะ พี่น้องรับชมอยู่จังหวัดใดแน่ บอกคนเฝ้าไร่มาแน่เด้อ มื้อนี้กับคุณพี่ทางจังหวัดสกลนคร ขลุบซิ่งคนเฝ้าไร่ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ